เอาหยังล่ะมื้อนี้
กูเอาชาเขียวชาหยังคือเก่าหั่นล่ะ
ชาเขียว
เออ ชาเขียวคือเก่า
เอาหยังอะ
แล้วเอาหยัง
ถ้าคิดบ่ออก เอาคือจั่งคนหมู่บ้านก็ได้
หมอ
แม่นบ่เวียน
คนหมู่บ้านหยัง
แม่นบ่เวียน
คนหมู่บ้านหยัง พาไผมากิน
บ่ได้พา มันเว้า โอ้ย บักนี่มันตั้งเป็นคนมักเว้าหยอกเว้าเล่น มื้อวานจั่งใด หมายถึงลูกค้าคนมื้อวาน มันสิเว้า มึงสิเว้าจั่งซี้เห็นบ่
ลูกค้าคนหมู่บ้าน
สิเว้าจั่งซั่น
แม่น
มึงก็บ่เว้า มันสุดสิ้น สิ้นสุด
ผมขอโทษ ผมเว้าหมู่ผมหยอกเล่นซื่อๆ เอาหยัง
เธอเอาหยัง สั่งมัน
เอานมชมพูป่ะล่ะ
เอาบ่ หวานเย็นจ้วยคือกันเด้ นมชมพูเอาอยู่บ่
นั่น มึงเคยสั่งนมชมพูให้เขากินแม่นบ่ มึงได้สั่งให้กูกินนำบ่ กูบ่กิน บ่มีอารมณ์แล้ว
เอากะ โอ้ย มานำกัน อากาศแฮงร้อน มื้อนี้ก็กินเย็นๆ เนาะ บ่ต้องเถียงผิดกันเนาะ มันเว้าเล่นเว้าหยอก
เอ้ย ผมเว้าเล่นซื่อๆ หมู่พวกกัน
กูเคยพาไผมาอยู่ กูถามมึงดู
เคย มันบ่เคย มันบ่เคยเลย บ่อันนี้
มึงอย่าให้กูรู้นะ มึงเคยพาไผมากิน
บ่เคยพาไผมาจักเทื่อดอก
แม่น แต่ที่จริงมันก็หมู่ผมนั่นล่ะ ผมก็เว้าบ่ได้
บ่เคยพาไผมา เออ เฮ็ด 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 เอานมชมพูกับชาเขียวชาหยังล่ะ ฟ้าวเฮ็ดเด้อมึงน่ะ
จ้า
โอ้
อย่านะ อย่าหาหนูนะ
โอ้ย บ่มีดอก มันเว้าเล่นไปบักห่านี่ มันจิกลิกจอกหลอก